สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่นะครับในของของรายการของเรานะครับผมก็ซีรีส์นี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของเอ่อเครื่องเล่นเกมพกพารุ่นนี้นะครับผมเครื่องตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Steam Deck นะครับผมก็เอ่อเป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับที่เอ่อไส้ในเนี่ยเป็นเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับที่ย่อส่วนลงมาแล้วก็จัดในส่วนของพวกปุ่มควบคุมอะไรต่างๆให้เหมาะสมกับการเล่นเกมนะครับผมก็เราจะมาดูกันว่าไอ้เครื่องตัวนี้มันมีความพิเศษอย่างไรแล้วก็ทำไมเราถึงนำเสนอในวิดีโอนี้นะครับผมก็ก่อนที่จะไปต่อนะก็เดี๋ยวทำความรู้จักกับเครื่องตัวนี้กันก่อนนะครับผมก็เห็นมีคุณผู้ชมนะครับก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกับเครื่องตัวนี้นะครับผมเครื่องตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Steam Deck นะครับผมก็พัฒนาโดยบริษัท Valve นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับนี่ก็โลโก้ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นบริษัทที่ทำเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็ บริษัทนี้นะครับผมเขาก็ทำในส่วนของตัวบริการขายเกมนะครับในรูปแบบของออนไลน์นะครับผมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมในชื่อว่า Steam นั่นเองนะครับผมซึ่งในที่ในที่ผ่านมาเนี่ยคือตัวแอปพลิเคชัน Steam เนี่ยก็ติดตั้งอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น พี ซี อะไรต่างๆนะครับผมก็ติดตั้งอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ลงบน Windows ลงบน Mac หรือ Linux อะไรพวกนี้ก็เขาก็ใช้เขาก็อยู่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาก็มีคลังที่มีเกมมากที่สุดนะครับผมซึ่งในบริษัทตัวนี้เนี่ยเขาก็ ไม่รู้ยังไงนะครับผมตัดสินใจที่จะทำเครื่องตัวนี้ออกมาขายนะครับผมเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลเขาคืออะไรนะครับแต่รู้ว่าเออเครื่องตัวนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงในระดับหนึ่งนะครับผมก็มาดูกันว่าในเครื่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมก็ในเครื่องตัวนี้เนี่ยจำหน่ายในครั้งแรกเนี่ยในช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ออกเป็นตัวแรกออกมาแล้วก็มีในส่วนของ minor change ทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็ตัวนี้มีชื่อว่า Steam Deck โอ แอล อี ดี นะครับผมก็จุดแตกต่างจากในเวอร์ชันดั้งเดิมนะที่ออกมาช่วงแรกก็คืออะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเนาะก็ในจุดแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวกำลังประมวลผลภายในของเขานะครับที่เขาใช้ ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี นะครับผมที่ ทาง Steam เนี่ยก็เป็นคนออกแบบด้วยตนเองแล้วก็ทำออกมาเป็นพิเศษนะครับผมเป็นรุ่น Custom ซี พี ยู นะครับผมสถาปัตยกรรมเป็น Zen สองนะครับผมก็มีทั้งหมดสี่ core แปด thread นะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยก็ใช้เป็นของ เอ เอ็ม ดี Radeon เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาเป็น รุ่นสถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ สอง นะครับผมก็มีศักยภาพก็ประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวหน่วยความจำของเขานะครับผมก็จะมีหน่วยความจำแรมขนาด สิบหก กิกนะครับผมก็แรมเป็นชนิด แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผมซึ่งถ้าเป็นตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยจะเร็วกว่ารุ่นที่เป็นรุ่นดั้งเดิมอยู่ประมาณประมาณนึงนะครับนิดหน่อยนะไม่ไม่เยอะมากแล้วก็จุดที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดเลย จากรุ่น โอ แอล อี ดี กับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในสองหน้าจอนะครับผมหน้าจอของตัว Steam Deck โอ แอล อี ดี นั้นใช้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี นะครับตามชื่อเขาเลยนะก็ขนาด เจ็ดจุดสี่ นิ้วนะครับผมรุ่นดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับของเดิมเขาจะเป็น refresh rate ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็พอมาเป็นรุ่น โอ แอล อี ดี จะเป็น refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมเราก็มีความสว่างมากขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ว่าทั้งสองรุ่นนะครับรุ่น แอล ซี ดี รุ่นเดิมกับรุ่น โอ แอล อี ดี จะมีความละเอียดหน้าจอเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับในสัดส่วนหน้าจอแบบ สิบหกต่อสิบ นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จุดที่เปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของพวกการเชื่อมต่อนะครับผมก็จะในตัวของรุ่น แอล ซี ดี เนี่ยจะเป็นมา Wi-Fi เชื่อมต่อในรูปแบบของ Wi-Fi ห้า นะครับแล้วก็พอมาเป็นรุ่น โอ แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่อัปเกรดในส่วนของ Wi-Fi ให้เป็น Wi-Fi หก อี เลยนะครับผมก็มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่สูงขึ้นแล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะครับผมรุ่น แอล ซี ดี ดั้งเดิมจะอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ชั่วโมงนะครับต่อมาเป็นรุ่น โอ แอล อี ดี จะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับในเครื่องตัวนี้นะครับผมก็จุดเด่นที่สำคัญนะครับสำหรับเครื่องเอ่อ Steam Deck ก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่น แอล ซี ดี หรือรุ่นที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี ก็คือตัวระบบปฏิบัติการของเขานะครับผมก็ตามชื่อรายการของเราเลยนะครับผมเครื่อง Steam Deck นั้นใช้ระบบปฏิบัติการของตัวเองที่มีชื่อว่า Steam OS นะครับผมแล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยไส้ในเป็นตัวระบบปฏิบัติการ Arch Linux นั่นเองนะครับผมโดยในช่องเราเนี่ยจะนำเสนอแค่ส่วนหลักๆก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งมาให้ในเครื่องนะครับผมถึงแม้ว่าเครื่องตัวนี้นะครับผมจะติดตั้งในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการตัว Steam OS ที่เป็น Linux มาให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเครื่องของเขาเนี่ยก็เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับผม เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็แน่นอนว่าสามารถลง Windows ได้นะครับผมแต่วิธีการลงเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงแล้วก็ในรุ่น Steam Deck โอ แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะที่ถ่ายทำเนี่ยคือยังไม่มี driver ในส่วนของตัว Wi-Fi แล้วก็ตัวเสียงนะครับผมที่อยู่ในขณะนี้นะครับผมซึ่งผมลองลงแล้วมันก็ไม่ทำงานนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องใช้ driver อะไรยังไงนะเพราะว่าเว็บไซต์ยังเป็นทางการของเขาก็ไม่มี driver ทั้งสองตัวนี้มาให้นะครับมีแค่ driver ตัวการ์ดจอแล้วก็ตัวอ่าน เอส ดี card นะครับผมโอเคนะครับผมก็เราเล่าคร่าวๆไปแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ดูจากสเปคแล้วก็คุณสมบัติอะไรต่างๆของเครื่อง Steam Deck เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีเครื่องเล่นเกมพกพาที่ทำออกมาแข่งกับเครื่องตัวนี้เนี่ยอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับผมซึ่งแต่ละ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ตัวใหม่นะครับมีชื่อว่า เอ เอ็ม ดี แซด วัน Extreme นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าแล้วก็มีพละกำลังที่สูงกว่านะไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอเลยทีเดียวนะแล้วก็หน้าจอของเครื่องรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ซึ่งละเอียดกว่าตัวนี้นะครับผมถึงแม้เขาจะเป็น แอล ซี ดี ก็ตามนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเครื่องที่เขาทำมาแข่งเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ลง Windows กันหมดนะครับก็มีเครื่องตัวนี้นะ Steam Deck เนี่ยยี่ห้อเดียวเท่านั้นที่ลง Linux มาให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับผมซึ่งก็เครื่องตัวนี้เนี่ยก็ได้รับเสียงรีวิวจากหลายสื่อหลายเจ้านะก็มักจะพูดเหมือนกันว่าเออเครื่องตัวนี้เนี่ยคือมันก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมก็จริงแต่ว่าพอมันเป็น Linux ที่อยู่เป็นแกนกลางข้างในเนี่ยอ่ามันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะคือมันไม่เปิดกว้างนะครับผมก็ซึ่งก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้ตัวไอ้คำว่าไม่เปิดกว้างของเขาเนี่ยมันมันไม่เปิดกว้างแค่ไหนอะไรอย่างไงนะครับผมก็ในซีรีส์ของเราเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ความไม่เปิดกว้างของไอ้ตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็เอ่อแล้วก็มีศักยภาพในการใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะครับในซีรีส์นี้ครับยาวๆครับหลายวิดีโอเลยนะก็โอเคนะผมก็พูดคร่าวๆแบบนานแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ข้างในกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโดยที่เครื่องตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเขามีช่องเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับผมซึ่งนอกจากเขาจะชาร์จไฟได้แล้วนะเขายังสามารถที่จะต่อออกจอภายนอกได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองต่อในส่วนของจอนอกให้ดูนะแล้วก็ให้ดูหน้าตาของการทำงานของตัวโปรแกรมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ในหน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการ SteamOS นะครับผมก็อันนี้ผมก็ต่อเข้ากับตัวเครื่อง Steam Deck มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ในขณะที่เชื่อมต่อในในตอนนี้เนี่ยก็คือตัวหน้าจอของเครื่องหลักเนี่ยก็จะดับลงแล้วก็ภาพมันก็จะขึ้นในส่วนของตัวจอนอกที่เอามาเสียบแทนนะครับผมก็อันนี้คือเข้าใจว่าคนออกแบบน่าจะตั้งใจไว้ว่าเออจะให้แบบว่าเออทำเหมือน Nintendo Switch หรือเปล่าที่แบบว่าเสียบต่อจอแล้วก็จอไอ้ตัวนี้ก็ดับลงแล้วก็นั่งเล่นแบบใช้จอยธรรมดาเล่นอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ก็สามารถที่จะใช้งานอะไรต่างๆได้เหมือนกันเนาะโอเคก็เมื่อบูตเข้ามาแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าจอในลักษณะแบบนี้ครับก็ในส่วนของข้างบนนี้นะครับผมก็จะเป็นรายการเกมนะครับที่เราเปิด ล่าสุดนะครับผมก็ มันก็จะไล่ list มานะครับจาก จากล่าล่าสุดแล้วก็หลังสุดแหละครับผมแล้วก็รวมในส่วนของเกมที่เพิ่งลงมาด้วยนะครับผมก็มันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบพวกมีเกมใหม่หรือมีข่าวสารอะไรต่างๆเขาก็จะมาขึ้นตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้อ่าแล้วก็จะมี ส่วนของเพื่อนนะหรือตัวเราอะไรเงี้ยก็มาบอกว่าเออเล่นเกมอะไรกันมาบ้างอะไรอย่างงี้ในส่วนของแนะนำก็เออก็จะแนะนำเกมนะที่ที่เหมาะกับตัวเราเนาะก็เขารู้ได้ยังไงนะผมเขาก็ดูเอ่อในคลังของเราว่าเราซื้อเกมเอ่อประเภทไหนเก็บไว้นะผมเขาก็จะแนะนำเกมขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมีแนะนำเกมที่เอ่อสามารถเปิดใช้งานได้บนเครื่อง Steam Deck ด้วยนะครับผมซึ่งเขาจะมีโลโก้รูป Steam Deck นะครับอยู่เป็นจุดขาวๆนะครับผมแล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับผมถ้าเป็นติ๊กถูกก็คือตัวเกมสามารถรองรับกับเครื่อง Steam Deck อย่างเป็นทางการแล้วก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้นะครับผมเปิดเล่นได้สบายนะแล้วก็ มันก็จะมีหลายๆเกมที่จะแบบว่าเป็นรูปเครื่องหมายขีดฆ่าหรืออะไรพวกนี้ก็จริงๆแล้วไอ้เครื่องหมายยืนยันในพวกนี้นะก็ก็อาจจะไม่ได้เชื่อถือได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะไอ้บางเกมเนี่ยถึงแม้จะเป็นเครื่องหมายขีดฆ่าก็ตามนะแต่ว่าเขาก็ยังเล่นได้ก็มีนะครับผมก็ลองก็ต้องลองเปิดดูนะครับผมในเว็บไซต์ของ ProtonDB ดูนะครับว่าว่าเกมเขามันมันเปิดได้หรือเปล่านะซึ่งก็ไอตัวเว็บไซต์ ProtonDB เราก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับผมโอเคซึ่งนอกจากในส่วนของตัวหน้าจอหลักแล้วเนี่ยก็จริงๆเขาจะมีหน้าจออีกแบบหนึ่งครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูแล้วก็ ในตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของคลังร้านค้าเนี่ยที่เราสามารถที่จะซื้อเกมจาก Steam ได้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตั้งค่านะครับผมก็มีตั้งค่าประมาณนี้เนาะตั้งค่าภาษาเรื่องของภาษาแล้วก็พวกการแสดงผลอะไรต่างๆพวกระบบเนี่ยเขาจะมีแล้วก็เป็นพวกอ่าสเปคอะไรต่างๆนะครับผมก็ ตัวระบบปฏิบัติการเขาก็ขึ้นตามนี้นะครับผม Steam OS รหัสพัฒนาก็คือ Holo นะครับผมใช้ ตัว kernel เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของสเปคเครื่องมาให้ด้วยนะครับผมก็อันนี้ตามที่ได้บอกไปก็คือตัว ซี พี ยู กับการ์ดจอของเขาเนี่ยใช้เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับผมที่ทำมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อใช้กับเครื่องตัวนี้โดยเฉพาะนะครับผมไม่ใช่ใช้พวก แซด วัน Extreme เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับผมแล้วก็ controller นะครับผมก็อย่างที่ได้ดูตัวเครื่องไปนะก็จะเป็นปุ่มต่างๆที่ทำมาเพื่อเล่นเกมนะครับผมเขาก็มีในส่วนของ controller ที่เขาจะมีการสั่นด้วยนะครับผมซึ่งเท่าที่ลองใช้ดูนะการสั่นเขาค่อนข้างเบานิดนึงนะครับผมก็อาจจะไม่รุนแรงสะใจเหมือนพวกจอยเกมอย่างพวก Xbox เลยพวกนั้นนะแล้วก็ตัว haptic นะครับผมไอตัว touch screen ของเขานะครับผมตัวที่เป็นอ่าไอตัวแถบข้างๆเขาอ่ะเขาจะมีอ่าระบบอ่าโต้ตอบด้วยนะครับผมมันจะคล้ายๆแบบเหมือนเราคลิกปุ่มอะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนเป็นเอฟเฟกต์อ่าต้านมือขึ้นมานะครับผมก็ทำให้เรารู้ว่าเออตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะก็สามารถที่จะเปิดได้แล้วก็อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกลับปุ่ม A B กับ X Y ตามมาตรฐานของปุ่มของ Nintendo ได้นะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ controller แล้วก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับผมในตัวของระบบปฏิบัติการของ Steam Deck เนี่ยเขาก็มีคีย์บอร์ดมาให้นะครับผมเราสามารถที่จะดาวน์โหลดธีมดาวน์โหลดอะไรหน้าตาอะไรต่างๆได้แล้วก็ในส่วนของตัว คีย์บอร์ดเนี่ยนอกจากเขาจะมีภาษาอังกฤษแล้วเขายังสามารถที่จะเพิ่มภาษาอื่นได้ด้วยนะครับ ยกเว้นภาษาไทยนะครับผมก็เออน่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับเครื่องตัวนี้เนาะที่เขาไม่ได้ใส่คีย์บอร์ดภาษาไทยมาให้นะผมใครที่เออมี mod หรือว่ามีอะไรที่สามารถที่ทำให้ลงภาษาไทยได้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ ในส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานพวก Steam อะไรต่างๆนะการเซฟข้อมูลกันลงเกมอะไรพวกนี้นะโอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะไปดูในหมวดอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นเบื้องหลังของเขานั่นก็คือเป็น Linux นั่นเองเนาะก็ เราสามารถที่จะ เข้าสู่โหมดนั้นได้นะครับโดยกดปุ่ม Steam นะที่เป็นปุ่มชื่อของเขาเลยนะเราก็มาที่เปิดปิดนะเราก็ไปที่สลับเป็น Desktop นะครับผมเดี๋ยวก็รอให้มันสลับโหมดสักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอในส่วนของ Desktop นั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่เรากดสลับโหมดมาเป็นจากอ่า Gaming Mode มาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยก็อันนี้เนี่ยก็อ่าชาว Linux ของเราเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับหน้าจอแบบนี้นะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็อ่าเป็นหน้าจอแบบ เค ดี อี Plasma นั่นเองนะครับผมก็ในพวกเมนูอะไรต่างๆก็ก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับผมก็คงไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับผมโดยเครื่องมือที่เขาให้มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักนะครับผมก็พวกเครื่องมืออย่างพวก Office เลยพวกนี้จะต้องโหลดแยกทั้งหมดเลยนะครับผมยกเว้นเบราว์เซอร์และที่เขามี Firefox เป็นค่าเริ่มต้นแล้วก็สามารถลง Chrome เพิ่มเติมได้นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องต้องลงแยกหมดเลยนะครับผมยกเว้นเครื่องมือของทาง เค ดี อี เองที่ที่เขาจะติดมาให้เนาะ พวกที่เหลือเนี่ยอันนี้คือผมลงลงเองหมดเลยนะในส่วนของระบบนะครับผมก็ตัวนี้ผมก็เป็น Steam OS นะครับผมในในเวอร์ชันที่ถ่ายทำก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ สามจุดห้าจุดหนึ่งเก้า นะใช้ เค ดี อี Plasma เวอร์ชันห้านะครับผมก็ยังคงใช้ เอ็กซ์ สิบเอ็ด อยู่นะครับยังไม่ขยับเป็น Wayland เนาะแล้วก็ตัวสเปคอะไรต่างๆก็ขึ้นตรงกับที่ตัวของหน้าจอ gaming เมื่อสักครู่นี้นะครับอัตราการใช้ทรัพยากรนะครับผมในตอนนี้เนี่ยก็ก็คือเปิดทิ้งไว้เฉยๆยังไม่ได้มีการโหลดอะไรเพิ่มเติมก็กินแรมอยู่ประมาณสามกิกะไบต์นะครับผมนิ่งๆครับว่าไม่ได้มีอะไรมากนักแล้วก็การกิน ซี พี ยู ก็ค่อนข้างน้อยนะครับผมในส่วนของ รายละเอียดเชิงลึกของทางด้านพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนตรงนี้ได้นะจริงๆก็ก็ก็เข้ามาดูเว็บๆเราแล้วกันนะก็ก็อย่างที่ รู้กันนะครับบอกว่าเครื่องนี้มันก็ทำมาเพื่อเล่นเกมนะก็พวกเครื่องมือเฉพาะทางเลยอะไรต่างๆก็อาจจะไม่ไม่ได้เอื้ออำนวยอะไรมากนักนะก็มีมาให้ประมาณนึงนะครับผมโอเคแล้วก็ถึงแม้ว่าตัว ของระบบตัวนี้นะครับผมจะมีพื้นฐานมาจาก Arch Linux นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะใช้การอัปเดต rolling release นะครับแบบที่ Arch Linux เคยใช้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกคำสั่งของพวก Pacman หรือว่า เอ ยู อาร์ นะครับผมจะไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับผมกับระบบตัวนี้นะเขาเขาล็อกในส่วนของตัวระบบตัวของ file system หลักไว้นะครับผมแต่ว่าเรายังสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับผมผ่านตัวบริการของ Flatpak นะครับผมก็เราสามารถที่จะเปิดตัวแอปตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า Discover นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะไปดึงรายการของแอปพลิเคชันใน Flatpak มานะครับผมก็ในวิดีโอของเราในหลายๆวิดีโอที่ผ่านมาเราก็นำเสนอตัวนี้มันกันมาเยอะแล้วนะครับผมในเรื่องของ Flatpak เนี่ยก็เราสามารถที่จะเลือกโหลดแอปพลิเคชันอะไรต่างๆจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมเราก็สามารถที่จะกดติดตั้งได้ทันทีแล้วก็สามารถที่จะอัปเดตอะไรต่างๆจากหน้าจอตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเราก็สามารถโหลดโหลดได้หมดเลยนะครับผมพวกนี้นะแอปไม่ว่าจะเป็น งานทางด้านไหนครับก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งก็ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราเนาะก็จริงๆแล้วมันก็ก็อย่างที่บอกไปก็คือมันก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ย่อส่วนลงมานะครับผมทำให้เครื่องมันเล็กลงนะครับจอเล็กลงแล้วก็ทำให้มันสามารถพกพาออกไปไหนมาไหนได้นะครับแต่ว่าตัวไส้ในเนี่ยมันก็คือเครื่องคอมเนี่ยแหละนะเราสามารถที่จะลงอะไรไปก็ได้นะลง Windows ก็ยังได้เลยนะโอเคนะครับผมก็สำหรับในการแนะนำในส่วนของตัวเครื่อง Steam Deck แล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการ Steam OS นะครับในวิดีโอนี้เนี่ยก็ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็เอาไว้ในวิดีโอถัดไปเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การเพิ่มฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆกับระบบปฏิบัติการตัวนี้กันมากขึ้นกันไปอีกนะครับผมก็สามารถที่จะติดตามรับชมกันได้นะครับโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับเราต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ